โวยวายโวยวายมะระจิ้มกะปิ <laughs> สวัสดีค่ะ กินแซ่บ by ป้าเล็กค่ะ เจอกันวันนี้กินเส้นอีกแล้วค่ะ มากินด้วยกันนะคะ วันนี้ป้าเล็กกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เส้นเล็กเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ ชิมแล้ว คำแรกค่ะ ตัวเส้นเขาดีมากทุกคน เหนียวนุ่มมากค่ะ กะปิ ซี่โครงตุ๋น แอบเอาออกมาจากหม้อต้มจืดนะคะทุกคน เอามาใส่ในก๋วยเตี๋ยวไม่มีลูกชิ้น แต่อยากกินก๋วยเตี๋ยว มือเลยเนาะ โอ้โอ ช่วยใช้ดีมากนะ พริกจิ้มกะปิเข้ากันกับก๋วยเตี๋ยวเรือ ชอบตัวเส้นเขาอะ แต่ว่า น้ำซุปเราต้องปรุงเนาะ ปรุงเหมือนเราไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ แต่ตัวเส้นดีมาก เหนียวนุ่ม อร่อย อีกละ ขยันตกกะปิ นั่น โวยวายโวยวาย มะระจิ้มกะปิ <laughs> อร่อย กว่าจะถ่ายนู่นถ่ายนี้เสร็จกว่าจะจัด น้ำซุปป้าเล็กแห้งหมดละ อร่อยค่ะ ร้อน ร้อนทั้งอากาศ ร้อนทั้งก๋วยเตี๋ยว เส้นดีจริงทุกคน เหนียวนุ่มมาก เขามีก๋วยจั๊บด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าเล็กจะลองต้มก๋วยจั๊บ สองอย่าง ทั้งร้อนทั้งเผ็ดทีเนี้ย ยากมันหัว ว่าอารมณ์ไหน พริกกะเหรี่ยงสักเม็ดนะ กินกับแหนมกินกับไส้กรอกนะ แต่ก๋วยเตี๋ยวเรือกับ พริกจิ้มกะปินี่ก็ของคู่กันเลยค่ะถ้าทอดเนาะอร่อยนะคะ ทอดแล้วก็เอามาจิ้มหรือว่าย่างก็ได้ คั่วก็ได้ <laughs> ชักเยอะ ทั้งเผ็ดทั้งร้อน ก๋วยเตี๋ยวก็อมความร้อนดีจังเลยค่ะเส้น เผ็ดจริงทุกคน กระเจี๊ยบผัดเหลือ กระเจี๊ยบผัดน้ำมันหอยอร่อยมาก แต่มีข้อแม้ว่าอย่าผัดนานนะ ถ้าผัดนานไม่อร่อย ความเมือกความเยิ้มเขาจะออกยางเมือก อร่อยค่ะทุกคน ถ้าเราผัดไม่นานอ่ะเขาจะมีความหวานอยู่ในตัว เผ็ดและร้อน ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อิ่มแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกไลค์และก็ทุกแชร์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ